ไอ้เด้อันนี้ต้มข้าวขั้วไพี่น้องปเปื่อยๆนี่ต้มข้าวขั้วข้าวขั้วเนี่ย,ย,ยเลย,ยพี่น้องเด้อแซ่บๆมาเนี่ยแกงมตำถึงใช้ผู้สาวนี่ตำหมกถั่วเนี่ยใช้ผู้สาวตำหมกถั่วกแกะม,มนันันตีนขั้วเตีต๊ตีนขั้วมาต้มเปื่อยๆนี่ สบายดีสวัสดีพี่น้องยิงจื้อไปตองอยู่วอเฮ้อเลยมือเนียมาแอบมากดำมักทัวอยู่หน้าไอ้บัวไล่นอกมือนี้เนาะแม่ดำคักอีกแล้วพี่น้องมือนี้สาวใบตองมาอีกแล้วที่พี่น้องทามาไอ้บัวไล่นี่ยหนีบต่อนนะโยังนี่แท้แตงกี้ติ้นดูกันเนาะติ้นติ้นยังหันทำไมไกลเบิ่งหันพี่น้องเบิ่ง กนยงมนอกนี่ลงเดากันมาเบิง่ะคอยต้มว้ขึ้นนึงหมได้นิใบเปลอแล้วตกถานานองไปต้มออนขักแล้วเอาทำไมต้องอนมากเลยพี่นอกมนนี่ะโอ้ยสตัมยังมันนี่ <c oughs> สต,ตั๊มมักัวโอ้ยแกมครับตินงั่วโอ้มันนี่ถือว่ามีขอแกมแบบแม่พี่นองนี่ตีนงวต้มเปื่อยตวตินควายมึงติมมึไปเตั่ว ตีนควไอต้มเปื่อยส่บแซ่เหมืนแกะผู้มีบักพักน,นินงเนไหมว่าอะต้มเ <า S 2> มือ่อนรแต่เริ่งขึ้นยาแมนบอโอ้โอมือน,นี่มันคือว่าเสียเมื่อกี้เมือน,นี่ถีว่าแซ่บอีกแล้วพี่น้องถทว่า,าบุญปาอีกแล้วดูนีม่นนมกินน้ำจืดด้วพี่น้องแซ่บแซ่เอาพี่น้องเราตามส้มบัตรสิสแซ่สนใจเอาเสียแซ่ตากันพี่น้องเหมือนี่แมนบั็นกลางนะเ้ ซาลาตะเขามงามงามพี่น้องเ้ยแต่เมื่กินอดีบ่ฮะกินอดีบ่บ่บ่ปฏิเสธยาดว่อคืออดกินอดคือเก้าออมดจะไล่ไล่พี่น้องเอ้ไม่ได้สบง่ามนี่พี่น้องเง้ยมนี่ผมไปสักอ่อนมาอีกแล้วมาเนี่แล้วยังมีคนอีบ่าโกอนเลยว่าต้มฮ้งไปกินเลพี่น้องเงยต้มอะก็ีนเพี้ยนเนาะนานือใส่กูเก่าเนาะวิ่งว่ะ เดะขีมดีเดะขีมดีมาส่งก่อนเลยคือท่านวันคอยหอมวันนี้คือเนื้อหอมเนื้อหอมแห้งเนียนป่ะเหมือนออนีน่เพราะว่ามันคอยอาบน้ำไม่สนมน้ำฝนดิโอ้ยน,น้ำฝนเน,นาะประหยัดน้ำอาบน้ำฝนบ่เล่นตาฝนเลยก็แล้วเหล่าต้านายเรื่องสบู่สบอกสบู่โวันนี้เราไม่ต้องอ้อนมากนะโอ้ยเด็กเนีเ่ยนี่ตามตัว เอาหน่อไม,ม้ตัวกับลักชิดต้มมันมะท้ออะไรกับแก้มกับอันนั้นต้มตีนตีนข้วไอเปื่อยแซ่บๆเลยนี่แซ่บๆน้ำกันด้วยพี่นอ้องอาหารดีด้เลยพี่นอกก้องเลยเอาไปเลยสนใจอคอมเมนต์มาได้พี่นอกก้องเลยสิสี่เสมผู้สาวเล่าไต่เท่านี้คนกำงามพี่นอกก้องเลยงามแบบธรรมศาสตร์พี่นอ้องเพราะว่าโ่มีเงินเป็นเหตุเพราะว่าคนทำห่าลายว่ะผู้สาวไปสายเคยนมาเนี่ย <hết. S 1> <laughs> ตามไปกินเอาบนนี้เพิ่มมากเลยพี่น้องเอ้นี่มาได้พี่น้องอืมเอาลรอจะตามส้มไปแซ่บสนไดนพี่นองง้องเอ้เมือนนี้มาต้องจะแสบเด้อเจ้าะจะแซ่บแน่เนาะแซ่บคือเกา่า <c oughs> อู้หู้แซ่บอีเลีนาะแซ่บแห้ง ตะบกทัวร์บานเท่าอยู่ใหนอยู่หน้านี่แซ่บซึ่งนายเขามีปีกเขียดเนาะฮะปีกเขียดตมืกี้เขียดเซ้ยเนาะกินแด้ค่ะวได้กินเซ้ยบาเขียดดิแซ่บเลยค่ะโอ้เขิงแหงแซ่บแม่นบ่ก็คือไปฟันว่าจะสิกินแนี่ยวนั่นแนี่ๆหมดเลยเนี่ยไปสันพูนนะโมเป็นหรอโมเป็นบ่คือว่าเล็บผ้าเทานี้หานแซ่บบานเท่านี้ต้องหันมันหน้าเนาะแม่โอ้ปพนันง่ายเขาเขาไปกินแบบหานแบบซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ Ô vlog, eh? Ta bọc quá sợ sa môn nè. Ta bọc quá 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 nè. nè. Ta bọc nè. Ta nè. quá nè. nè. ถ้าได้เปทัวเป็นเมียเนีย่ยแต่ oh ัวเสียวยง่ายเนาะี่เขเยาจตอะนแลวแะแน่เมกินี้หรอเปมกินะแนว่าเสียเนี่ยเสียบไม่จ้กินยังอีกหย ว่นไ่แรมันจะเป็นเรืกกร่องกบยังเขียนนะไปหาเขียนไม่ผวดกินเด้เด้อได้ได้แกบตีนกล้วยมือน,นึ่งินกว้วยแกบมืขอเนาะออกาแักยังไงคนทำคนื่นเิยนะเขาสะออม ต้นชาเขาเกยพักะอมเนาะมาเขาเกิดพักคาพักบ้างบ้านบ้างอะไรเกิดบ้างมิ้นมันหอมเลยค่ะวะกว่าใสไครแห้งแสบเดี๋ยวแต่คนหนักกินนี่ว่าเรางกิ่อบ่หามไปบอกแก่ครูบาวเลยครูบาวเซเลนี้เนสเน่ครูบาวถือกินเลยพักกนี่เหน ติดใจเลยอหอมเน้นบ่าอโอ้แสบแสบตามทัวเนาะสาดเยตัมแสบเบิดอหนอยอยังไงเนาะเป็นบุญตาเป็นบุญปา่ปาบางบุลอไอีกแล้วหน่อยไม่ตาหบุอไรกินตัมตาเสร็จเสรจเพิ่งจากสีดรให้หมาให้มาตามห้เยนเราไม่ต้องอ่อนบ้างนะ hai thấy yêu áo. nó bèn hình ngọt. nó bèn nè ừ. ừ. Xẹp mà Xẹp hẹn Ôi khỏi hẹn Hm. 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 ทำเก่งเหรอนี่ใจจะกินหมาไเจ้าบบย่ห้อสหากิาทสุดมางนี่บ้านเจอเอิรนมาเนี่ยมาละีเลแหละเออบักแคไหยังบักห้าห้าห้ากินลเราไปกันมาละขี้นก แต่ผมพูดไทยไม่ค่อยเก่งอก็ออเลยต้องพูดลาวพูดลาวใครนี่ยพูลาวใครแน่ลาวเทน่ถ้าจะพูดไทยมันก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เป็นคนพูดลาวเพราะอะไรเป็นคนลาวจะพูดลาวพูดไทยไม่ค่อยชัดชัดเท่าไหร่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ขม เหรยตาเด็กคนเนี้อยาให้บาต้องอ้อยขึนอันรบ้างนี่พื้นพืนพื้านี่พื้นยังเขินพื้นพื้นเกิบมันพื้นอะนรบ้เดียแสบดิไปไหทำเอาเออนี่อู้แสบดิเลยนี่เินแสบมีอะไรพี่น้องเอ้ยของพืนนี้ยังก็มีแต่แสบแสบแสบบี่น้องเอ้ย แซบบิอ๋อนี่ดีพี่นนอกูต้มันวันึ้นหนึ่งมาดนีงจะกินไห้น่ยเนาะกินกับตาวแสบพี่นอเขากันอัานั้งเดี๋ยน้อแลนเี่เขามากินดีเดยไว้จะเป็นแกนตัวใหม่เตาหุบอไปยังบ่เลยหาบ่เ็บ่เขาชนใจบุษากขอเนมาพี่นนอเลย จำบักทั่วหายก็เป็นมนะพร้าวนี่ยจำแซ่บอีบเอกเพระาพระาว่าผู้ช้าเราต่ายเท่านี้เฮ็ด <c oughs> กินกับแซ่บเกง่งคนเด็ดจริงใจจริงจังผัวได้ได้เป็นอกอบงบัวเป็นเมียเนี่ยผัจะเป็นห่วงพงี่น้องเอ๊ะสบายใจมาอุตาเพระาะว่าเป็นไห้มีเมียหน่อยได้สองคนว่าสั้น ราไปแม่นบ่บ่แม่นบ่อ oui> ๋อ้ายออแม่นแซ่บแฮงพี่น้องต้มเยอยากให้มาลองกินเด้พี <S <s ่น้องเอ้ยไมนอมเก็บอยู่สวนเฮาเองนอไมไหแม่นนอมป่าละเอยู่สวนเด้ต้องไเอาเด้พี่น้อง แบออกก็บ,แบแนะมัม้ยเฮ้ยแซ่บข้นแงแซ่บเมื่อนาสิยื่อเอื่งไว้ถาดเมาัต้มมากิน,นเด้ด้เมื่อนกินตม้นนมอเอื่องพี่นเมื่อนีาอนอนา้าเยไปเยื่ยอไไปตับกบตับเอื่องเมไนดูมัเนเด็ข้าวอไร ต้องฝนโตกว่านี้เนาะอ,อือเสียมาไปเลยไม่ไดจ <บ S 2> ้จะมากินเน,นะาะไปกินเกจงเด้โอ้เด,เดเี่ยวไว้เ,เอ่เไว้จะม็ดตีนเดียวบ่มึงเนี มาห้เพิ่นกระหายจะกินตีนเรื่อให้กินหยาเลยเลยแน่นบหมตบไปเปื่อยตีนมันนี่คุยขุยนันโดจับเป๊ะๆเลยนะคุยตั้มออกทัวขับยอดให้เราเลยพี่น้องเคยกินอยู่บ่ตีนี่โอ้ดนี่เนี่ยห้องไทยเลยนีนะ เอา้นสิมาเลยพี่น้องสิเด็กขอลาตัวก่อนเนาะคนจีบโตข้ามเลยพี่น้องเอ้อขอลาตัวกลับเลยคนจีบโตข้ามองเี้นี่กำลังกินเสพเสพคนบ้าเลยหาขู่เครื่องกันตาเครื่องไหวบ่แม่โอ้โหโตข้ามเครื่องนั่นนี่อะไรเดี๋ยวพอกันคลิปหนาพี่น้องเลยคลิปหนาอาจีพกินตุ่มอึงพี่น้องบ่หน้จับปืนถาผู้ตำรวจถั่วแสบดีแล้วตัวมาฮะมาฮะนี่ ี่อ,อมเย็นดีเน,นาะอากาศาาดีแกมพักรอีกเสาาี่สยกินก็บผักไทยข้าวมกีข้าวมันสำะหกจะกัดไปเลย่นาะถ้ากินคนเดียวมันใส่ปากเลยกินคนเดียวเนี่ย

ดอกกันใหม้ด้วยพี่น้อง